แบบฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐาน ชุดที่ สิบเก้า ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง บ้วน บออัวนอบวน ไม่โท บ้วน บ้วน บ่อ บออบอ ไม่เอก บ่อ บ่อ บอก บออกอบอก บอก บอด บออดอบอด บอด บอล บออนอบอล บอล บ่อน บออนอบอน ไม่เอก บ่อน บ่อน บ่อย บออยอบอย ไม่เอก บ่อย บ่อย บัง บออะงอ บัง บัง บันได บออะนอบัน ดอไอได บันได บันได บาง บออางอบาง บาง บ้าง บออางอบาง ไม่โท บ้าง บ้าง บ้าน บออานอบาน ไม่โท บ้าน บ้าน บ่าย บออายอบาย ไม่เอก บ่าย บ่าย บิน บออินอบิน บิน บุก บออุกอบุก บุก บุ้ง บออุงอบุง ไม่โท บุ้ง บุ้ง บูชา บออูบู ชออาชา บูชา บูชา แบบ บอแอบอ แบบ แบบ ใบ บอไอ ใบ ใบ ประตู ปอรออะ ประ ตออู ตู ประตู ประตู เก่งครับ